คลิปใหม่มาแล้ว
ไม่มีอะไรก็คือจริงๆวันนี้อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เพิ่งจะเสร็จหรืออะไรเราทำกันสักพักหนึ่งนะ เรียกว่าจริงๆเพลงรอหนูคู้บอนเนี่ยโคตรนานเลยนะ
ประมาณหนึ่ง
ตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามา
ตั้งแต่ก่อนของทุกเพลง
ครับ
แต่ว่าด้วยจังหวะที่แบบด้วยอยากปล่อยอะไรที่มันแบบ ส่วนตัวพยายามแบบเหมือนอะไรนะแบบเหมือนที่เราบอกอะเราพอรู้ว่าเพลงไหนที่มันอาจจะแบบคนชอบไม่ชอบแต่เรารู้สึกว่า
เฮ้ยเราชอบ
มันมีสไตล์มันก่อน ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีนะสำหรับคนที่อยากทำเพราะมันทำให้เสียเวลา แต่ว่าจริง ๆก็
ทำไมเรานั่งเหมือนในสำนักสงฆ์เด็กที่ทำความผิดที่แบบว่า
เหมือนอยู่ในกุฏิวัดเลย
ใช่พี่
หลวงพ่อนอนอยู่ไหมเนี่ย
กูทำมาซะดีทำไมมันเหมือนกุฏิวัดวะ
มันมีหัวเสืออยู่นะพี่
เนี่ยพรุ่งนี้ก็
ฝากไว้ด้วยครับผม
อะไรมึงจะเล่นมุกบาปกรรมอะไร
ไม่เอาแล้วไม่เอา เดี๋ยวบาปเกินไม่เอาแล้ว
ช่วงนี้เฉิดฉาย
ช่วงนี้เฉิดฉายช่วงนี้เฉิดฉายนะ
อันตรายมาก อ่ะผมอธิบายอันนึงก่อนคือด้วยผมแก่แล้ว แล้วก็ได้อยู่กับเด็ก ๆ ก็รู้สึกสนุกดี ก็ต้องไม่ขอบคุณหรอกนะที่มาร่วมกันแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีหนึ่งอย่างคือประมาณว่า จริงๆจริง ๆ เพลงนี้มันจุดเริ่มต้นนั่งอยู่ตรงบ่อปลาไก่ออฟ
ครับ
นั่งอยู่ตรงบ่อปลาไก่ออฟแล้วก็คือเปิด beat หาอะไรแล้วอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาคำหนึ่ง
ใช่พวกพี่
นั่งรอหนู หนูอยู่ที่คูบอลปุ๊บ
แค่นั้นเลย
เราก็จริง ๆ เวลาพอมันเด้งมาเงี้ยสิ่งที่อย่างแรกที่ถ้าไม่ขี้เกียจเราก็คือต้องให้มันวิ่งไป
ผมวิ่งไปเลย
วิ่งไปอัดก่อนในตู้เลย ก็เลยให้ออฟวิ่งไปอัดในตู้แบบรวดเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็แล้วก็ตอนแรกจริงๆกูจะร้องคนเดียวนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่าแบบแม่งเอ้ยไม่ได้คือทีมงานเราไม่โกรธกันอยู่แล้วนะเราพูดกันตามตรงนะ ดูสภาพพี่มินดิ กูนึกว่าเด็กเนิร์ด แต่ต้องบอกว่า คือแต่ละคนอ่ะไอ้จ๊อบอย่างเงี้ยไอ้ออฟแม่งบอกเหมือนอะไรนะ
กระปะ
ไอ้ออฟบอกไอ้จ๊อบเหมือนกับปะ
กับปะน้อย
กับปะน้อย ไอ้ฉากที่ไอ้จ๊อบโผล่บนรถทัวร์เหมือนกับปะน้อยกูขำมาก ชอบเนี่ยน่าจะเป็นการที่ว่า หลายคนที่อยู่ข้างในนี้มันเลยดูสนุกทั้งที่จริงๆเนี่ยมุมแม่งมุมเดิม
มวล
ทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม สำคัญสุดตอนแรกจะไม่ได้มีนางเอกด้วย อันนี้ผมพูดจริงนะฮะไอ้นี่เลย ไอ้นี่เลยเนี่ยผมไม่ได้โยนไอ้เบสให้เบสเล่าดูอะทำไมเบสถึงอยากได้ขุยอันมาเล่น MV นี้
อ๋อครับ ผมอยากเป็นพระเอก MV ครับ
อ้าวอันนี้คือเรื่องจริงนะ มันชอบส่วนตัวมึงรู้ไหมมันฝันจนแฟนมันด่าแม่งมันละเมออะไรนะ
บอกว่า เดี๋ยวไปส่งนะ
มันละเมอ มันละเมอว่าเดี๋ยวไปส่งจนวิแม่งวิมันมาเล่ากูขำมากอ่ะคือแล้วก็ไอตัวหลักนี่เลย ผมไม่ได้โยนให้มันนะแต่คือเรื่องจริงนะไอ้นี่คือต้องแบบว่าเรียกนักแสดงมามากแต่คือผมต้องบอกเรื่องนึงที่ผมไม่ยอมมันคือ กูไม่ให้มึงเป็นพระเอกเว้ย <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะให้เนี่ยจินกับน้องออฟคุยกัน
ใช่
พระเอกตัวจริงนะพระเอกมีตัวจริง
ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงผมเลยมองเรื่องว่าตอนนั้นที่คิดแบบเรื่องให้เร็วมาก เพราะว่าคือน้องน้องอยากเข้ามาซ่อมบ้าน แต่เรารู้สึกว่าอ่ะมาทั้งทีก็คือผมว่าบ้านไม่ต้องซ่อมหรอกผมไม่ได้อยากให้ซ่อมบ้านเด็กมันปล่อยมันเป็นสภาพนั้นแทนแต่ก็เออถ้ามาก็คงเป็นอะไรที่เป็นสีสันที่มัน จะดึง MV เราแบบดีมากๆได้อีกระดับหนึ่งเลยผม เอาเร็วขอบคุณกันก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
สวัสดีครับ
อู้
เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เหมือนชาวนา
วันนี้ทำอะไรอยู่
คัดยัวแฮนเนี่ยติดมาเลยสีน้ำเงิน
ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกเนี่ยเป็นไงเจอตัวจริงเลยน่ารัก
ใช่น่ารักน่ารัก
ต้องขอบคุณมาก อะไรนะ
น่ารักจัง
ฮะ
น่ารักจัง
เขาบอกผมพี่
เขาพูดว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าผมมันน่ารักจัง
อ๋อ
ไม่ใช่พี่
You like off yeah
อืม
อ่ะ
ต้องดักขึ้นนี้
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ไปก่อนไปก่อน
เอ้ยไหนแหล่งใต้นี่
เออตันจืออะไรอ่ะ
แต่ชื่ออะไรอ่ะ
จะมาเลยอยู่อ่ะ
แต่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะเธอชื่ออะไร
ออกเป็นเหนือเลย
สอนหน่อยสอนหน่อย
อู้
คุณชื่ออะไร What's your name คุณชื่ออะไร
ภาษาใต้หน่อยสอนสอนสอนพูดหน่อย
คุณชื่ออะไรอ่ะ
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 เออคุณชื่ออะไรอ่ะ
คุยอันฉันชื่อคุยอันนะคะ
น่ารักจัง
น่ารักจัง
ทำไมเอามันพูดแล้วมันต้องสายหัวด้วยพี่
เดี๋ยวสำเนียงมันไม่ออก
เอาตรงนี้ต้องเค้นนะ
เออ
เออ
มีอะไรอีก
ครับ
ได้หรือไม่
มีอะไรเลย
มีอะไรเลยมีแต่ใจอ่ะ
เออมีแต่ใจให้เธอ
ใจให้เธอ
เออ
พี่นักพูดพี่นักพูด
เด็กพูด
มีแต่ใจให้เธอ
เออ
พี่เบ้าเออน้องน้องน้องไม่ต้องห่วง น้องไม่ต้องห่วงนะพี่เนี่ย พี่นี่ตั้งใจทำเพลงนะแล้วก็ตั้งใจต้องขอบคุณที่น้องเตี้ยเวลามาเล่น MV ให้พี่พวกพี่นี่ดีใจมาก น้องแสดงเก่งน้องเล่นเก่ง
ไอ้นี่ภาษาใต้นะอันนี้ภาษาใต้ถุน
ใช่กูพูดถูกอยู่เออน้องเล่นเก่ง
ไม่ใช่
ตีปิ้วน้องนี่มันนี่ออนจริงๆ
ไม่รู้
ร้อยหลังร้อย
ไรไรแรง
คุณทำอะไรอยู่
เออคุณทำอะไรอยู่
ดูน่ารักจังดูน่ารัก people
อ๋อแน่นอนแน่นอน
อะไรนะ
เขาว่าน่ารักจัง
เขาว่า
น่ารักทุกคน
น่ารัก
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว
Thank you thank you ขอบคุณเด้อ
ไม่รู้จะใต้หรือว่าอีสาน
มาพวกเราขอบคุณมาขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเจอกัน ขอบคุณมาก แน่น้องมันนี่อ้อนจริงๆ bye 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 คุณเก้า
ไม่มีตังค์ให้ฉัน
เขาพูดอะไรวะ
ไอซีไม่มีตังค์ให้ฉัน
เขาบอกว่าชาลีไม่มีตังค์ให้ฉันหรือเปล่า
ใช่ไม่มีตังค์ให้
ไม่มีตังค์ให้ฉันไม่มีตังค์ให้ฉัน
ให้นะผมใจใจอ่ะพี่ก็ใจน้องก็ใจน้องก็ใจก็มาเล่น MV ฟรีเราเล่น MV ฟรีก็
ผมไม่รู้จะพูดใต้กับหรือจะพูดภาษาอะไรเนี่ย
ใจใจใจเราใจใจเล่น MV แต่งกิ้วเรามากๆ
อะไรเนี่ย
มา
ตีอยู่เจอกันไหมเนอะ
ค่ะ
พี่บ่าวเรา
สี่อยู่ไหนวะ
แรกเวอร์ชันอีสานเลยเนี่ย
มาเรามาจบด้วยรอหนูคู่บอลกันเปิดเลย
เหมียวเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตไมค์นะ
น่ารักเต็มไปหมดเลยไปเซ็ตไมโครโฟนมา
I think you need to go to 杜晶晶 MV 杜晶晶 MV 快 look look now MV 哦哦，อันนี้就是你内 I think 就是300 2,000อันนี้2,000 400 K แล้ว3,000อันนี้3,000มี400 K แล้วเพื่อนๆ566卡晶晶เก่งมาก300 400 4,000 K 3,000 K อ๋อ4,000 K 400 K crazy 400 K เพื่อนๆโอ้เก่งมากนะ400 K 400 K ว้าว可爱帅。
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ